โรงเรียนโคกโพชัยศึกษา ขอแสดงความยินดี และยินดีต้อนรับท่านผู้อำนวยการเสกสัณห์ ลุนบง ประวัติท่านผู้อำนวยการเสกสัณห์ ลุนบง เกิดเมื่อวันที่ 4 กันยายน พุทธศักราช 2513 สมรสกับนางสิริพร ลุนบง ตำแหน่งครู วิทยาฐานะครูชำนาญการพิเศษ โรงเรียนบ้านหนองไผ่ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเขต 3 มีบุตรชายทั้งสิ้น 3 คน ประวัติด้านการศึกษา สำเร็จการศึกษาครุศาสตร์บัณฑิต จากวิทยาลัยครูเลย เมื่อปีพุทธศักราช 2536 และปีพุทธศักราช 2546 สำเร็จการศึกษาศึกษาศาสตร์มหาบัณฑิต สาขาการบริหารการศึกษา จากมหาวิทยาลัยรามคำแหงเฉลิมพระเกียรติจังหวัดขอนแก่น ประวัติด้านการทำงาน บรรจุเข้ารับราชการ ตำแหน่งอาจารย์ 1 ระดับ 3 เมื่อวันที่ 3 พฤษภาคม พุทธศักราช 2536 ที่โรงเรียนภูเหล็ก อำเภอบ้านไผ่ จังหวัดขอนแก่น วันที่ 15 กรกฎาคม พุทธศักราช 2542 ดำรงตำแหน่งผู้ช่วยอาจารย์ใหญ่โรงเรียนบ้านหนองแวงหนองจิกโนนตุ่น อำเภอพระยืน จังหวัดขอนแก่น วันที่ 22 สิงหาคม พุทธศักราช 2543 ดำรงตำแหน่งครูใหญ่โรงเรียนบ้านหันโศกเชือก อำเภอแวงน้อย จังหวัดขอนแก่น วันที่ 3 ตุลาคม พุทธศักราช 2547 ดำรงตำแหน่งอาจารย์ใหญ่โรงเรียนชุมชนบ้านดอนหัน อำเภอแวงใหญ่ จังหวัดขอนแก่น วันที่ 24 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2548 ดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนชุมชนบ้านดอนหัน อำเภอแวงใหญ่ จังหวัดขอนแก่น วันที่ 16 พฤษภาคม พุทธศักราช 2561 ดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนโศกนกเต็นประชาอุปถัมภ์ อำเภอพล จังหวัดขอนแก่น ปัจจุบัน ดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนโคกโพชัยศึกษา อำเภอโคกโพชัย จังหวัดขอนแก่น ขณะปฏิบัติหน้าที่ผู้อำนวยการสถานศึกษา ได้สร้างผลงานคุณภาพ เป็นที่ประจักษ์ทั้งต่อผู้เรียน ครูผู้สอน และสถานศึกษาอาทิ พุทธศักราช 2561 ได้รับรางวัลเสมาปปส ประเภทผลงานดีเด่นระดับทอง โครงการสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติดและอบายมุข จากกระทรวงศึกษาธิการ พุทธศักราช 2561 ได้รับรางวัล MOE Awards ผลงานดีเด่น ประเภทบุคคล สาขาปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง จากกระทรวงศึกษาธิการ พุทธศักราช 2561 ได้รับรางวัลพนักงานเจ้าหน้าที่ส่งเสริมความประพฤตินักเรียนและนักศึกษาดีเด่น ประจำปี 2560 จากสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน พุทธศักราช 2563 ได้รับรางวัลเชิดชูเกียรติบุคลากรศูนย์เสมารักษ์ สำนักงานศึกษาธิการจังหวัดดีเด่น รางวัลเสมาพิทักษ์ จากกระทรวงศึกษาธิการ นอกจากการทุ่มเทในการปฏิบัติหน้าที่ราชการแล้ว ท่านผู้อำนวยการยังได้รับการแต่งตั้งเป็นคณะอนุกรรมการดังนี้ พุทธศักราช 2562 ได้รับตำแหน่งเลขานุการคณะกรรมาธิการการศึกษา สภาผู้แทนราษฎร พุทธศักราช 2563 ได้รับตำแหน่งที่ปรึกษาสมาคมฌาปนกิจสงเคราะห์ สมาชิกเครือข่ายพัฒนาชีวิตครูแห่งประเทศไทย พุทธศักราช 2563 ถึงปัจจุบัน เป็นที่ปรึกษาคณะกรรมาธิการการศึกษา สภาผู้แทนราษฎร พุทธศักราช 2563 ถึงปัจจุบัน เป็นที่ปรึกษาคณะกรรมการอนุกรรมาธิการแก้ไขปัญหาหนี้สินครู และบุคลากรทางการศึกษาอย่างเป็นระบบ
เสกสรรวิทยาแก้วศึกษา สรรสุขุมด้วยวิทยา ยศกว้าง ลุนลังลวงเวลา ทัศนังไกลเอ่ย บงบท บริบูรณ์สร้างบาทก้าวบริหาร เสกประสิทธิ์ครูกล้าทายาทครูไทย สรรสู่ความพอเพียงคู่คุณธรรมแก้ว รุ่นแต่ทางอายุน้อยแต่ความอ่านความคิด ไกลนอ บ่งบอกเห็นสู่กรรมความรู้สู่ทาง
พวกเราชาวโคกโพชัยศึกษา รู้สึกยินดีเป็นอย่างยิ่ง ที่ได้ต้อนรับทุกท่าน ขอขอบคุณไว้ณโอกาสนี้